มันมีเกมอะไรที่ทำให้คนเดือดขนาดนี้
เหตุการณ์เป็นยังไงเอาไปชมกันหน่อยครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดเขาบันทึกภาพนะฮะเป็นชายสวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีเหลืองเดินเข้ามาในจอดรถ ลานจอดรถเอกชนครับก็เป็นซอยเทิดไทย55ถนนเทิดไทยแขวงปากคลองภาษีเจริญเขตภาษีเจริญกรุงเทพเนี่ยแหละฮะจากนั้นก็ด้อมๆมองๆที่รถยนต์คันหนึ่งนะครับ ก่อนเดินกลับเข้าไปในบ้านครับปรากฏว่าไม่นานชายคนนี้ก็เดินกลับเข้ามาพร้อมกับถังน้ำหนึ่งใบแล้วก็ผ้าหนึ่งผืนโยนผ้าไปไว้ใต้รถสาดน้ำเข้าไปเนี่ยแล้วก็ทำท่าเหมือนจุดไฟก็คือจุดไฟนั่นแหละฮะ แล้วจากนั้นปุ๊บ ไฟก็พุ่งขึ้นมาเลยนะฮะที่สำคัญพี่คนก่อเหตุเนี่ย ก็ดูไม่ได้ร้อนรนอะไรเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจุดพลุเล่นแล้วก็วิ่งหนีออกไปอ่ะ
แล้วไม่ใช่เด็กด้วยนะ เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวอยากตีมือ
นั่นสิฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำสกัดเป็นเวลา10 นาทีเพลิงจึงสงบนะครับก่อนพบว่าเพลิงเนี่ยเผารถเสียหายทั้งหมด3คันครับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าขายเศษเหล็กทิ้งฮะ
ก็เนี่ยดูตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ ไหม้หมดเลย
ไหม้หมดมอดหมดนะครับผมตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบสาเหตุแล้วก็หาต้นเพลิงแล้วก็จุดเกิดเหตุครับไม่มีผู้พักอาศัยนะครับกระทั่งเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมทางตำรวจสน.บางขุนเทียนเนี่ยไปได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมาก็เลยได้นำกำลังไปจับกุมนายปานเทพอายุ 44 ปีนะฮะอายุ 44 ปีนะฮะเป็นเกมเมอร์นะฮะก็
ค่ะ
สุดท้ายเขาบอกว่าการจับกุมเนี่ยยากมากนะฮะเพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีนะฮะเตรียมทั้งโล่กันกระสุนไม้งามปืนช็อตไฟฟ้าปืนลูกซองกระสุนยางพร้อมกับให้พี่สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมาช่วยเจรจาด้วยนะครับซึ่งระหว่างที่เจรจาเนี่ยปรากฏว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีอีกขึ้นไปบนหลังคาบ้านครับแล้วก็ใช้อาวุธมีดนะฮะยาว3ฟุตง้างมาฟัน10ตำรวจเอกทศพลเมืองคำจนได้รับบาดเจ็บสุดท้ายครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงผู้ก่อเหตุนะฮะยิงก็ยังอาละวาดจนต้องยิงกระสุนยางอีกนะฮะจนสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุด
อ้าว โอ้โฮ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วก็เล่นเกมทั้งวันทำให้ติดเกมหนักมากนะฮะแล้วก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากอาการคลุ้มคลั่งที่เล่นเกมแล้วแพ้ก็เลยออกไปก่อเหตุดังกล่าวเบื้องต้นนะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ยังไม่รวมกับทำให้เจ้าหน้าที่นะฮะบาดเจ็บอีกน่าจะโดนไปอีกหนึ่งกระทง อืม
โอ้คลั่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยใจหายเลยคุณผู้ชมค่ะการติดเกมทำให้เป็นขนาดนี้ผู้เชื่อนะว่าไม่ใช่จากการเล่นเกมอย่างเดียวหรอกเชื่อไหมมันต้องมีสาเหตุอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวคนเล่นเกมจะหาว่าโอ้ยคนเล่นเกมก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคน
แต่ ใช่ ผมอ่ะอย่างโกรธก็อ่ะปาจอยเอาจริงๆนะเอาโกรธสุดๆอ่ะปาจอยอ่ะ
แล้วก็จะมีคนเล่นเกมบางกลุ่มที่สามารถทำรายได้ได้ในการไปแข่งระดับโลกหรือว่าในการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันจะมีคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ผู้ก็เลยเชื่อว่าเหตุปัจจัยหนึ่งไม่น่าจะเป็นจากเกมอย่างเดียวไม่น่าจะแพ้เกมแล้วแบบอยากจะทำอย่างเดียวน่าจะมี
อืม ปัจจัยอื่น
อย่างอื่นด้วย
ใช่
ควบคู่กันไป
นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวพอเข้าสู่กรณีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้จบแค่เรื่องเกมหรอก
เนอะ
อืม
ก็ต้องมีการตรวจอะไรต่อไปเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบสมองร่างกายหรือว่าอื่นๆ
ใช่ ครับ
ที่จะได้รู้ว่ามีสาเหตุปัจจัยอื่นหรือเปล่านะคะ
ครับผม
โอ้ยถ้าเราเป็นเจ้าของรถนะ
3 คันน่ะจอดอยู่ดีๆ
ประกัน ให้ไหมเนี่ยจุดไฟโดนจุดไฟเผาเนี่ย
เออ โอ้เพราะว่าสภาพนี่คือเหลือแต่ซากเลยอ่ะ
ประกันให้ 200,000 ทีมงานบอกประกันให้ประมาณ 200,000
ให้ 200,000 โอ
ก็ไป้ดาวคันใหม่แล้วคันเก่าถ้าเขายังผ่อนไม่จบก็ ฮ่าย
โอ้
เนาะ
นะฮะ
ช่วงนี้ยิ่งแบบว่าคนเอามือไก่หน้าผากกันอยู่
ใช่
นะคะอย่าทำเลย
เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ
นะจ๊ะถ้าเครียดก็ไปหาอะไรทำนะฟัง
เออ
เพลง
ถ้าเครียดแล้วเล่นเกมแล้วยังเครียดไปเล่นอย่างอื่น